ไทม์เรนเจอร์ขบวนการอนาคตซุปเปอร์เซนไตซีรีส์ลำดับที่ ยี่สิบสี่
Time Red Blue
Green
Yellow Green Time Ranger
ธีมเรื่องเกี่ยวกับเหล่านักสู้จากอนาคตที่ข้ามเวลามาเพื่อไล่ล่าจับกุมพวกปีศาจมีจำนวนตอนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอนมาเล่าเรื่องย่อกันสั้นๆนิดนึงนะในปีคศสามพันโลกที่มีวิวัฒนาการก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับการค้นพบวิทยาการ Time Machine ที่สามารถย้อนเวลาไปในอดีตได้จึงทำให้ก่อกำเนิดสำนักงานตำรวจกาลเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้อาชญากรใช้สิ่งนี้ในทางที่ผิดแต่อยู่ๆในเหตุการณ์การจับกุมปีศาจดันมีการแฝงตัวเข้ามาภายในฐานและจู่โจมเหล่าเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการแผนที่จะย้อนกลับไปตอนปีคศสองพันปีนี้มันอยู่แย่ขอย้อนไปละกันครับเหตุนี้จึงมีภารกิจเร่งด่วนในการเรียกนักเรียนตำรวจรวมทีมเฉพาะกิจเพื่อจับกุมปีศาจในครั้งนี้เมื่อเดินทางถึงปี สองพัน กลับพบว่าหัวหน้าทีมที่พามานั้นก็คือพวกปีศาจที่แฝงตัวมาอีกรายการต่อสู้ที่เกิดขึ้นทำให้ยานที่พามาด้วยบึ้มเสียหายทั้งหมดทางเดียวที่จะกลับไปปีคศสามพัน ได้นั่นคือต้องจับกุมปีศาจทั้งหมดกลับไปด้วยเท่านั้นเพราะงั้นเหล่าตำรวจกาลเวลาที่เหลือกันอยู่สี่คนจะต้องใช้ชีวิตในปีนี้เพื่อจับกุมเหล่าอาชญากรให้ได้ความโชคดียังมีคนที่มาพบเจอและช่วยเหลือในทุกด้านนั่นก็คือพี่สีแดงของเรานั่นเองมาช่วยแบบนี้มาเป็นไทม์เรนเจอร์ด้วยกันเลยมาเพื่อนในไทยเคยมีการออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าในรายการบ้านการ์ตูนช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เลยเนอะพ่อหนุ่มมีใครจะย้อนอดีตไปกับผมบ้างไหมครับขึ้นมาขึ้นมาไทม์เรดอาซามิทัศยะคาราเต้ฝีมือดีใครเป็นลูกเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
Time Red อย่าทำผิดกฎของกองควบคุมเวลาเราขอจับแก
อาซามิทัศยะพ่อหนุ่มยุคปี สองพัน ผู้ที่บังเอิญเดินผ่านมาพบเข้าเจอกับเพื่อนๆไทม์เรนเจอร์ที่มาจากอนาคตปี สามพัน นอนเกลื่อนกลาดกันแบบหมดสภาพด้วยความคนดีพี่แกก็เลยเข้าไปช่วยแต่ด้วยความเหมาะเจาะแบบใดไม่รู้พี่เขาดันไปหน้าเหมือนกับปีศาจที่ปลอมตัวมาแล้วทำกับพวกไทม์เรนเจอร์สี่คนแบบนี้เลยเกือบจะโดนรุมซะละฟังกันหน่อยโว้ยเมื่อพวกไทม์เรนเจอร์สี่คนเจอเหตุแบบนี้และต้องตามล่าพวกปีศาจที่หนีมาในยุคนี้ด้วยจึงต้องงัดอุปกรณ์แปลงร่างขึ้นมาเพื่อใช้รับมือแต่ขั้นแรกมันต้องมีห้าคนแต่ดันมีสี่นี่สิฮันแน่นายนั่นแหละเอาไป
คุณมีฝีมือพอที่จะช่วยคนอื่นได้แต่จะทำเฉยงั้นเหรอ อ๋อ
อืม
แบบนี้ก็เท่ากับฝึกการต่อสู้ไว้เล่นโกโก้สินะ
เออเออรู้แล้วล่ะนะ
ด้วยความที่ทัศยะเป็นคนยุค สองพัน ในกลุ่มคนเดียวนี่จึงเป็นที่พึ่งที่สุดในกลุ่มในด้านการเป็นอยู่ในยุคนี้เขาได้จัดการที่พักให้กับพรรคพวกดูแลทุกอย่างและการอยู่ได้ที่นี่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันทัศยะจึงเป็นคนเริ่มคิดตั้งบริษัท Tomorrow Research บริษัทรับบริการจ้างทำทุกอย่างขอให้บอกไหนในนี้ใครทำอะไรได้บอกสิเห็นหน้าตาใจดีแบบนี้แต่ความจริงนี่คือนักคาราเต้ขั้นเทพที่มีฝีมือการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดารวมกับการเป็นไทม์เรสเข้าไปนี่โคตรจะเท่สู้กันจนหน้ากากแตกไปเลยสิ่งนี้ยังทำให้เขาสามารถนำมาฝึกสอนเด็กๆประกอบอาชีพหาเงินได้อีกด้วยดูรักเด็กนะครับเนี่ยถึงจะเก่งขนาดนี้แต่ความฝันก็ยังไปไม่สุดนั่นก็เพราะครอบครัวของทัศยะที่ค่อนข้างจะวางแนวทางชีวิตให้กับเขาอยากจะให้สานต่อธุรกิจเพราะพ่อเขาคืออาซามิวาตารุประธานบริษัทขนาดใหญ่ที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีที่เป็นต้นตระกูลของการวิวัฒนาการขั้นสุดในปี ส สามพัน นั่นแหละเรียกได้ว่ารวยระดับประเทศกันเลยทีเดียวเชียวว่าแล้วทำไมหน้าเหมือนกันเป๊ะแต่ด้วยความเป็นสีแดงตัวเอกใครมันจะไปเดินตามเส้นทางพ่อกันฮะโชคชะตาผมต้องเป็นคนกำหนดเองเซ
ผมเนี่ย ไม่ใช่คนในตระกูลอาซามิอีกต่อไปแล้ว ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพ่ออีกแล้วด้วย
การใช้ชีวิตปกป้องโลกที่ดูจะไม่มีอะไรแต่เมื่อได้ชิดใกล้ก็หวั่นไหวเหมือนกันเมื่อทัตสึยะได้อยู่ในทีมไทม์เรนเจอร์ทำหน้าที่ร่วมกันกับไทม์พิงค์ไปมากขึ้นมากขึ้นถึงจะเห็นว่าสองคนนี้มีโมเมนต์ฟาดกันเหมือนเกลียดแต่สุดท้ายแล้วถ้าคนมันจะมีใจให้กันก็ห้ามไม่ได้อะเนอะไหนๆก็พูดถึงการต่อสู้พี่แกแล้วไปดูลีลาพี่แกสักหน่อยดีกว่า
เวกเตอร์เอ็น บีททรี บีทอัพ ฟากเวกเตอร์
เมื่อการต่อสู้ใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดการมาจากคนในอนาคตย่อมรู้เหตุการณ์ต่อจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งคือการเตือนถึงเหตุการณ์ในปี สองพันหนึ่ง ที่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่กับโลกทัตสึยะที่เห็นแบบนั้นบวกกับความรักเพื่อนเขาเลือกที่จะพาไทม์เรนเจอร์สี่คนกลับเข้าเครื่องเคลื่อนย้ายเวลาให้กลับไปในปี สามพัน ที่ควรจะอยู่เพื่อไม่ให้มิติเวลาเหตุการณ์ผิดเพี้ยนส่วนเขาจะอยู่รับมือกับเหตุการณ์นี้เองสุดท้ายแล้วความเป็นเพื่อนที่ผูกพันกันมาทำให้เพื่อนๆกลับมาช่วยทัตสึยะในช่วงท้ายอยู่ดีจนผ่านพ้นเหตุการณ์ไปได้ถึงอย่างนั้นแล้วความเศร้าก็ยังไม่จบเมื่อความรักที่ได้ก่อตัวขึ้นระหว่างเขากับไทม์พิงแต่คนที่อยู่คนละยุคกันสุดท้ายแล้วก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีสินะ
ฉันอยากจะบอกเธอมาตลอด ว่าฉันรักเธอ
ทัศยะ
ฉันเข้าใจ เราไม่ได้จากกันหรอก
ไทม์บลูอายาเซะพ่อหนุ่มนักซิ่งตัวจริงเรื่องความเร็วฟ้าว
ลูกแกทำผิดกฎแห่งมิติเวลาฉันขอจับแก
อายาเซะหนุ่มผมยาวจากปี สามพัน เจ้าหน้าที่ใหม่ผู้ที่เข้ามาไม่ทันไรก็โดนเรียกตัวไปทำภารกิจพิเศษเลยจะต้องร่วมชะตากรรมวาร์ปมาปี สองพัน ด้วยเมื่อต้องมาติดแงกที่นี่จากการโดนพวกปีศาจที่วางแผนมาอย่างดีก็ต้องตามจับพวกคนร้ายให้ได้ก่อนที่จะกลับไปอยู่ที่นี่ก็ต้องหารายได้ด้วยสินะเมื่อในทีมสืบไปสืบมาก็ได้พบว่าอายาเซะเคยเป็นนักแข่งรถตัวเก่งมาก่อนแต่ด้วยประสบการณ์ที่เคยประสบอุบัติเหตุจากการแข่งทำให้เขาไม่อยากจะจับรถอีกต่อไปยังไงก็ตามมาอยู่ยุคนี้ก็ต้องมีอาชีพเอาไว้หากินพี่แกเลยจำเป็นต้องทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถในการหาเงินดำรงชีวิตตามสไตล์แบบนักขับไปทำใบขับขี่พี่เขาก็ซิ่งแบบไม่เกรงใจใครในเรื่องนี้ใส่ใจคอของอายาเซะที่ดูจะเป็นคนเงียบขรึมเก็บตัวนั่นก็มาจากสาเหตุที่ว่าเขาดันมีโรคประจำตัวโรคหนึ่งเกี่ยวกับหัวใจที่แม้แต่เทคโนโลยีในการรักษาปี สามพัน ยังทำให้หายขาดไม่ได้และยังคาดการณ์อีกว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีฉะนั้นแล้วสำหรับอายาเซะเองการที่ไม่ให้คนในทีมรู้ย่อมดีที่สุดเพราะรู้สึกตัวเองจะกลายเป็นตัวถ่วงทำให้เพื่อนในทีมเป็นห่วงซะเปล่าๆในตอนอาการกำเริบจนคนในทีมเพิ่งรู้ความจริงนี่สะเทือนใจจริง
เฮ้ย นายรู้นานแล้ว แต่ทำไมไม่บอกเราเลย ทัศยะ
ถึงพี่แกจะดูเป็นคนเงียบๆแต่บางช่วงก็อาจจะเห็นพี่เขาปากแจ๋วอยู่บ้างแถมยังมีเรื่องทะเลาะกับพี่สีเหลืองสร้างสีสันในทีมกันเล่นๆซะอีกเรื่องสาวก็มีประเด็นกันซักเล็กน้อยหยุดตีกันได้แล้วโว้ย
ให้ตายสิพวกที่มีแต่หัวไม่ค่อยมีสมองคิดเนี่ยไม่ค่อยน่าคบเลยฮะ
ว่าไงนะ
เอานะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ นายนี่เหมือนเด็กเลยนะฮะ
แต่ก็ยังมีความน่ารักเล็กๆให้ดูกันบ้างกับเด็กนี่พี่แกใจดีสุดๆเลยเชียว
ก็หนูอะไม่มีเงินจ่ายนี่นา หินเนี้ยมันไม่ใช่สมบัติ ใช้ไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของการต่อสู้ในเรื่องจะเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่ต้องมีการลุยอายาเสะจะเป็นคนสู้เอาสุดมากๆเนื่องจากโรคที่เขาเป็นและรู้ตัวเองว่าจะอยู่ได้อีกไม่นานทำให้เขาเป็นคนที่คิดว่าความตายมันน่ากลัวการเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายแทนคนอื่นย่อมเป็นสิ่งที่ควรทำใจพี่ได้จัดๆไปดูท่าการต่อสู้ของพี่แกกันสักหน่อยเว้ยไปเว้ย
Speed up เวกเตอร์ฮาเล่ Double Attack เฮ้ย โอ้ย
เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายใกล้เข้าปี สองพันหนึ่ง วิกฤตครั้งใหญ่ที่ไทม์เรสส่งเพื่อนๆกลับไปยุค สามพัน เพื่อให้ปลอดภัยตอนกลับไปผู้กองของศูนย์บัญชาการยังเสนอเรื่องโรคที่เขาเป็นว่าสามารถทำให้รักษาแบบหายขาดได้แล้วก็ตามแต่ถึงอย่างนั้นความเป็นห่วงเพื่อนที่มากกว่าจึงทำให้เขากลับไปช่วยไทม์เรสจนผ่านเหตุการณ์ไปได้แต่สุดท้ายก็ต้องแยกจากกันไปก่อนนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วง จะไม่ตายหรอก
ไทม์เยลโล่โดมอนโค้ชวิชาการต่อสู้เดี๋ยวผู้หญิงผมปกป้องเองครับ
ไทม์เยลโล่แกทำผิดกฎของกองควบคุมเวลาเราขอจับแก
ได้เวลา ฉันออกโรงแล้ว
โดมอนพ่อหนุ่มทาเลนต์ยุค สามพัน ที่เข้ามาใหม่และโดนจับไปเข้าทีมล่าคนร้ายซะแล้วไปปี สองพัน ด้วยคนนะฮะเมื่อจะต้องมาติดอยู่ที่ยุคนี้จากฝีมือของพวกปีศาจแบบนี้จึงจะต้องดำรงชีพที่นี่ด้วยการหาอาชีพทำซึ่งสิ่งที่พี่แกถนัดที่สุดนั่นก็คือวิชาการต่อสู้ป้องกันตัวเพราะโดมอนในปี สามพัน ได้ทำการตระเวนแข่งการต่อสู้มาอย่างโชคโชนจนกระทั่งมาในยุคนี้พี่แกยังละเมอถึงตอนแข่งอยู่เลยมาจากอนาคตอาจจะมาเวลานิดหน่อยต้องขออภัยครับด้วยวิชาที่เขามีอาชีพที่พอจะเป็นไปได้นั่นก็คือการสอนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวเริ่มแรกจากการตระเวนแจกใบปลิวให้คนตามท้องถนนแต่ด้วยนิสัยที่เรียกได้ว่ามุ่งเน้นแต่สาวๆซะส่วนใหญ่ทำให้ไม่ค่อยมีลูกค้ามาสนใจเรียนมากนะจะไม่มีตังเอานะครับพี่
ว่าผู้หญิงนั้นเป็นเพศที่อ่อนแอ น่าทะนุถนอม เพราะฉะนั้นฉันเลยต้องปกป้องเป็นพิเศษยังไงเล่ารู้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องสาวจ๋า
การที่โดมอนมีความสนใจเรื่องผู้หญิงเป็นพิเศษเมื่อมีสาวมาสนใจทำให้เขาตื่นเต้นแบบสุดๆในครั้งหนึ่งที่มีการต่อสู้เกิดขึ้นโดมอนในร่างไทม์เยลโล่ได้เข้าช่วยเหลือนักข่าวคนหนึ่งในที่เกิดเหตุด้วยความหล่อเท่ everyday แบบนั้นทำให้นักข่าวสาวตกหลุมรักไทม์เยลโล่เข้าอย่างจังพยายามสืบเสาะทุกทางจนได้ติดต่อกันทางอีเมลหรือแม้กระทั่งการเก็บรูปไว้ในกระเป๋านี่แหละคือประเด็นเพราะนักข่าวคนนั้นดันเข้าใจว่าไทม์เยลโล่ตัวจริงก็คืออายาเซะหรือพี่สีน้ำเงินนั่นเองทำให้โดมอนที่เพิ่งมารู้เอาตอนหลังแทบบ้ากระโดดลงน้ำไปเลยยังโชคดีที่นักข่าวเองก็รู้ตัวว่าตัวเองชอบไทม์เยลโล่ที่คอยช่วยเหลือเธอต่อให้ตัวจริงจะไม่ตรงกับที่เดาเอาไว้แต่คนนี้แหละใช่เลยนิสัยของโดมอนอาจจะเป็นคนใจร้อนไม่ฟังใคร ฉุนเฉียวง่ายไปบ้างแต่ด้านการต่อสู้นี่ต้องยกให้พี่แกจริงๆด้วยความชำนาญพื้นฐานที่ดีมาอยู่แล้วบวกกับพละกำลังอันแข็งแกร่งที่น่าเหลือเชื่อจะสู้ตัวตัวก็ต้องมีกลัวกันบ้างแหละให้ไปดูความแข็งแกร่งของพี่เขากันสักนิด เข้าสู่ช่วงท้ายใกล้วิกฤตปี สองพันหนึ่ง ที่ได้กลับไปยุค สามพัน แถมยังได้รับข้อเสนอกับชีวิตที่จะดีขึ้นแต่ด้วยความเป็นห่วงไทม์เรสจึงกลับมาช่วยเพื่อนอยู่ดีก่อนภารกิจสุดท้ายก็ได้กลับมาเจอหวานใจนักข่าวสุดที่รักซึ่งอาจจะพอมีเวลาว่างเล็กน้อยเลยแอบไปจูจีกันสักหน่อยเมื่อจบสิ้นภารกิจก็ต้องกลับไปยุคปี สามพัน ที่จากมา
ไปละ ว่างๆก็แวะไปเยี่ยมโคนามิจังบ้างนะ
แต่เดี๋ยวนะผ่านหลังจากนั้นไปหนึ่งปีทำไมผมเห็นพี่นักข่าวอุ้มเบบีอยู่แบบนั้นใช่ไหมเนาะไทม์กรีนชีออนหนุ่มฉลาดแพรวๆชาวต่างดาวผู้รอดชีวิต
กรีนแกทำผิดกฎแห่งมิติเวลาเราขอจับแก
ชีออนพ่อหนุ่มอัจฉริยะพูดเพราะมองโลกในแง่ดียุคปี สามพัน ที่เข้ามาเป็นตำรวจใหม่กริบแต่มาแป๊บเดียวก็ถูกหยิบไปทำภารกิจใหญ่ต้องว้าไปยุค สองพัน ซะแล้วการมาในยุคนี้และต้องอยู่ที่นี่เพราะยังกลับไม่ได้จนกว่าจะจับกุมเหล่าปีศาจที่หนีมาทำให้จะต้องสรรหาอาชีพทำเพื่อดำรงชีวิตในการหาอะไรทำนี่ก็ดูจะเป็นคนที่ชิลที่สุดเพราะความสามารถของชีออนนี่เรียกได้ว่าฉลาดอย่างเหนือชั้นทั้งสมองอันเป็นเลิศรวมถึงฝีมือการประดิษฐ์สิ่งของที่เข้าขั้นเทพสุดๆคุณสมบัติที่ว่ามาก็มาจากที่ชีออนคือคนจากดาวเคราะห์ฮาบาสดาวที่ผู้คนต่างขึ้นชื่อเรื่องความอัจฉริยะตั้งแต่เกิดจนมาถึงครั้งหนึ่งที่ดันเกิดสงครามครั้งใหญ่จนทำให้ดาวล่มสลายและนี่ดันเป็นคนเดียวที่รอดมาจนได้มาอยู่ในสถานีวิจัยแต่ด้วยความฉลาดทำให้เขาถูกจับไว้ทดลองต่างๆนานาไม่สามารถไปไหนได้สุดท้ายจึงตัดสินใจหนีออกมาเพื่อเป็นตำรวจกาลเวลาตามที่เห็น
แต่ว่าผมนายเนี่ยดูเป็นมนุษย์ต่างดาวดีนะ ฉันนึกว่าย้อมซะอีกอะ
ก็ย้อมนะสิครับ
ฮะ
ผมว่ามันเหมาะกับผมดีนะย้อมมาตั้งแต่สามขวบแล้วอ่ะ ดูดีไหมล่ะครับ
ความสามารถระดับนี้ทำให้ชิออนหาเงินได้ไม่ยากมากนักทั้งการรับจ็อบประดิษฐ์สิ่งต่างๆรวมถึงการซ่อมของใหญ่ไปยันพัดลมพี่ก็ซ่อมได้แถมนี่ยังเป็นตัวหลักในการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆในทีมไทม์เรนเจอร์อีกด้วยเรียกได้ว่าถ้าไม่มีพี่แกนี่ลำบากเอาเรื่อง
หลงทางเสียเวลา แต่ถ้าหลงมารยาหญิงก็จะเป็นแบบนี้เข้าใจหรือยัง
ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมากนักแถมทีมไทม์เรนเจอร์ก็คือทีมแรกที่ชีออนได้ใช้ชีวิตร่วมด้วยอีกเรียกได้ว่าเพื่อนกลุ่มแรกเลยแหละทำให้พี่แกอยากจะสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆไว้เยอะๆถึงบางทีอาจจะทำตัวไม่ถูกกันไปบ้างแต่ก็น่าเอ็นดูเขาเลยเนอะ
ถ้างั้น ผมก็รักคุณอมอนครับ
ฮะ
ผมรักคุณอมอนที่เป็นแบบนี้ ผมรักคุณครับ
เฮ้ย เออคือ
สิ่งพิเศษกว่านั้นนั่นก็คือชาวดาวฮาบาสจะนอนเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีเท่านั้นทำให้จะเห็นชีออนในเรื่องแทบจะไม่นอนทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยแต่นอนรอบหนึ่งเจ็ดวันติดตื่นมาทีเจอเพื่อนๆนั่งเหงาเพราะคนหาเงินหลักหลับยาวแบบนั้นตัวแบกค่าใช้จ่ายจัดๆเรื่องการต่อสู้นี้ไม่ต้องเป็นห่วงความฉลาดของชีออนที่คอยจะสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมารับมือกับพวกปีศาจถึงพละกำลังจะไม่มากแต่ขาดพ่อหนุ่มคนนี้ไปไม่ได้เลยเชียวให้ไปดูพี่แกสู้สักหน่อยนะ
เฮ้ยตัวเองบีดได้
เมื่อเข้าช่วงท้ายใกล้ถึงวิกฤตปี สองพันหนึ่ง ที่ไทม์เรสส่งให้เพื่อนๆกลับไปยุค สามพัน ถึงจะเห็นคนในทีมได้รับข้อเสนอดีๆในชีวิตแต่นี่คือคนเดียวเลยที่ไม่ได้รับเพราะเขาคือชาวต่างดาวไม่ใช่คนของที่นี่สุดท้ายแล้วความเป็นห่วงเพื่อนจึงทำให้ตัดสินใจกลับไปช่วยไทม์เรสจนทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ถึงอย่างนั้นแล้วก็ต้องกลับไปยุค สามพัน อยู่ดีไปแล้วนะครับคุณทัศยะ
ที่ผม ได้พบกับคุณทัศยะ ผมจะไม่ลืมเลยครับ ไม่ว่าจะยังไง ผมก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้ว
ไทม์พิงยูริหน่วยพิเศษผู้ห้าวหาญแต่งานบ้านเว้นไว้หน่อยละกันเนอะ
ข้ามพิษแกทำผิดกฎมิติเวลาเราขอจับแก
ยูริผู้มาจากยุคปี สามพัน หญิงสาวคนเดียวในกลุ่มไทม์เรนเจอร์ตำรวจหน่วยพิเศษที่แอบแฝงตัวมาเพราะได้ข้อมูลมาว่าจะมีพวกปีศาจลักลอบเข้าศูนย์บัญชาการเธอเลยทำเนียนขอเข้าทีมที่จะไปปี สองพัน ด้วยอีกคนเมื่อเดินทางมาถึงก็เป็นไปตามที่เธอคิดแต่ด้วยความวางแผนมาดีของอีกฝั่งทำให้ทีมพลาดท่าและกลับไปปี สามพัน ไม่ได้จึงจะต้องอยู่ไล่ล่าปีศาจให้จบก่อนที่จะกลับไปถึงจะเป็นหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มแต่นี่ถือได้ว่าเป็นหัวหน้าทีมได้เลยก็เพราะฝีมือที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างชำนาญการทั้งการใช้อาวุธอย่างแม่นยำและเทคนิคการต่อสู้ขั้นสูงไม่เชื่อก็ลองดูที่ยูริจัดการชายฉกรรจ์ในกลุ่มซะอยู่หมัดอย่างเถื่อนถึงอย่างนั้นแล้วก็ใช่ว่าจะถนัดไปซะทุกอย่างเมื่อมาอยู่ในยุคนี้เรื่องเงินก็สำคัญก็จำเป็นที่จะต้องทำงานสารพัดเพื่อให้อยู่รอดและงานส่วนใหญ่ที่ได้รับนั่นก็คือพวกงานบ้านทั้งถูพื้นรีดผ้าทำอาหารแต่ถ้าคนมันไม่ถนัดก็ต้องพยายามแหละไม่ทำก็ไม่ได้อีกร้องไห้
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยตายตายตาย ขอโทษค่ะ
ในการที่ยูริเข้ามาเป็นตำรวจหน่วยพิเศษสาเหตุนั่นก็คือในอดีตครอบครัวที่อยู่กันครบจู่ๆก็โดนดักยิงจนเสียชีวิตเพราะพ่อของเธอก็คือตำรวจที่คอยตามจับพวกปีศาจที่ทำผิดกฎทำให้เหลือเพียงยูริที่รอดมาคนเดียวเธอเลยเลือกที่จะเข้ามาเป็นตำรวจเพื่อต้องการที่จะตามจับคนร้ายให้ได้การเกิดเหตุแบบนั้นต่อหน้าต่อตามันยากจะทำใจจริงๆเห็นแต่งตัวเรียบง่ายสบายๆไม่แต่งหน้าแบบนี้ในตอนหนึ่งที่โดนปีศาจพูดเหยียดหยามใส่ว่าไม่มีเสน่ห์ความเป็นผู้หญิงเอาซะเลยเนาะ
ก็อย่างเธอน่ะ ไม่มีเสน่ห์ของความเป็นผู้หญิงเลยนะสิ
คนไร้เสน่ห์
ทำให้ยูริทนไม่ไหวปรับลุคครั้งใหญ่ทั้งแต่งตัวเล่นเวททาเล็บทำผมเอาซะให้ครบทำเอาซะหนุ่มๆตะลึงอึ้งทึ่งกันไปเลยทีเดียวเชียว
ฉันคง ชนะแล้วนะ
ถึงยูริจะเป็นคนที่ใส่จริงจังมีความดุดันในตัวแต่เรื่องความรักนี่ใครจะห้ามกันได้เมื่อต้องอยู่ในทีมไทม์เรนเจอร์ที่ต้องทำงานร่วมกับพี่ไทม์เรสบ่อยขนาดนั้นน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนรู้ตัวแล้วว่ารักเธอ
ฉันน่ะ เพิ่งรู้ตัวว่า อยากให้เขามาช่วย ทัศยะนะ
ให้ไปดูสาวยูริโชว์สเต็ปการต่อสู้กันสักหน่อย
เวโตเอ็น บีซิ
เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายใกล้เข้าสู่ช่วงวิกฤตครั้งใหญ่ในปี สองพันหนึ่ง ที่ไทม์เรสส่งให้เพื่อนๆกลับไปยุค สามพัน ที่จากมาเพราะไม่อยากให้เดือดร้อนไปด้วยแถมเมื่อกลับไปยังได้ข้อเสนอจากผู้กองของศูนย์บัญชาการที่สามารถเขียนแก้ประวัติศาสตร์ใหม่ให้ครอบครัวของยูริยังอยู่กันครบไม่มีใครจากไปถึงอย่างนั้นแล้วด้วยความเป็นห่วงไทม์เรสเธอจึงเลือกกลับไปช่วยอยู่ดีแต่ยังไงก็ตามเมื่อภารกิจจบการที่อยู่กันคนละยุคตั้งแต่แรกความรักที่เกิดขึ้นคงกลายเป็นแค่ความทรงจำดีๆในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องจากกันอยู่ดี
เราสองคน ไม่ได้จากกันไปไหนหรอก แค่อยู่ต่างมิติเท่านั้น ฉันอยู่ในวันพรุ่งนี้ที่ทัศยะสร้างขึ้นไง เพราะฉะนั้น
ไทม์ไฟเยอร์ ทาคิซาวะนาโอโตะหน่วยรบฝีมือดีเจ้าหน้าที่ผู้ทะเยอทะยานเอาหน่อยเว้ย
ทำไฟเยอร์ถ้ายังไม่หยุดแล้วก็ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่
ทาคิซาวะนาโอโตะพ่อหนุ่มเจ้าหน้าที่ในหน่วยซิตี้การ์เดียนบริษัทของพ่อพี่สีแดงหน่วยที่จะคอยเข้าปราบปรามเหล่าปีศาจเหมือนกับที่พวกพี่ไทม์เรนเจอร์ทำกันนี่แหละซึ่งในอดีตนาโอโตะเคยได้ดวลคาราเต้กับทัตสึยะแล้วยังชนะด้วยต่อมาจับพลัดจับผลูได้มาเรียนด้วยกันในมหาลัยกลายเป็นเพื่อนซี้แต่ด้วยความที่เขาฐานะทางบ้านไม่ดีเท่าไหร่เมื่อได้ไปเรียนและพบสังคมที่อุดมไปด้วยคนรวยได้เจอกับนิสัยหลายๆอย่างของคนเหล่านั้นที่เลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเบี้ยล่างของคนพวกนี้ถึงแม้ทัตสึยะจะมองว่านาโอโตะเป็นเพื่อนจริงๆสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะลาออกและกลายเป็นคนในหน่วยซิตี้การ์เดียนหลังจากนั้นในที่สุดการมาเป็นไทม์ไฟเยอร์ครั้งแรกก็เกิดจากหุ่นที่เคยหายไประหว่างการทดสอบการเคลื่อนย้ายมิติในปี สามพัน ชื่อว่าวีเร็กที่จู่ๆก็โผล่ออกมากลางเมืองในปี สองพัน และอาละวาดไปทั่วการจะหยุดได้จะต้องอาศัยอุปกรณ์ควบคุมที่ติดตัวมาด้วยนาโอโตะที่ต้องการจะหยุดสิ่งนี้เลยลุยออกมาตามหาเครื่องจนเจอและบังเอิญได้ใส่เข้าไปที่แขนซ้ายตามคำแนะนำที่มีเสียงขึ้นมา
เริ่มกระบวนการติดตั้ง กรุณาใส่มือซ้ายลงในกล่อง
มันบอกให้ใส่มือซ้ายลงไป ในนี่เหรอ
จนทำให้พี่แกแปลงร่างได้ในที่สุดเท่เกินเมื่อได้เป็นไทม์ไฟเยอร์แสดงฝีมืออันเก่งกาจให้องค์กรได้เห็นนาโอโตะจึงได้เลื่อนขึ้นไปในตำแหน่งระดับหัวหน้าที่คอยนำทีมเข้าปราบปรามพวกปีศาจอย่างที่เขาอยากจะเป็นแต่ถึงอย่างนั้นแล้วเขาก็ยังโดนเอาตัวไปทดลองเพื่อศึกษาพลังของไทม์ไฟเยอร์เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีขององค์กรไปอีกเบื่อโว้ย
เออก็รู้สึกเบื่อนะสิครับ ต้องนอนเฉยๆให้ทดลองทุกวันเลยนี่
ในเรื่องที่อาจจะเห็นพี่แกดูไม่ค่อยจะสนใจใครมุ่งเน้นเป้าหมายความใหญ่โตมีอำนาจของตัวเองอย่างเดียวแต่ถึงแบบนั้นก็มีให้เห็นความน่ารักของพี่แกบ้างเล็กๆทั้งการยอมไปหาเด็กแฟนคลับของไทม์ไฟเยอร์ที่บอกว่าจะยอมผ่าตัดถ้าพี่มาหาผมถึงที่นะครับหรือกระทั่งการที่พวกไทม์เรนเจอร์แทบจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วจนไทม์บลูต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือ
ขอยืมเงินหน่อยได้ไหม ฮะ
ตอนแรกก็ไม่ให้แต่สุดท้ายก็ไปช่วยเลยนะปากแข็งจริงๆเลยพ่อหนุ่ม
ที่นี่รับจ้างทุกอย่างใช่ไหม ฉันอยากจะจ้างไปทำงานหน่อยจะต้อนรับปีใหม่ทั้งที่ตัวสกปรกก็คงไม่เหมาะ ช่วยอาบน้ำให้สะอาดหน่อยสิ ฉันจ่ายค่าจ้างให้ล่วงหน้าเลย คงจะรับงานนี้นะ
ทักษะการต่อสู้ของพ่อหนุ่มคนนี้ยังเรียกได้ว่าชำนาญการสุดๆด้วยพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมบวกกับการฝึกในหน่วยรวมไปถึงการเปลี่ยนร่างโดยใช้ไอเทมที่เรียกว่า V Commander อุปกรณ์แปลงร่างที่ใช้กลายเป็น Time Fire และยังสามารถควบคุมสั่งการ V-Rex ด้วยเสียงได้อีกและยังมีอาวุธ ดี วี Defender ปืนสั้นที่ใช้ทั้งยิงและกลายเป็นดาบได้ด้วยชอบชอบรวมกันหมดนี่ใครจะสู้พี่ล่ะครับไปดูท่าพี่แกกันสักกะนิด
ดิวริฟเลเซอร์
ในช่วงท้ายเข้าใกล้สู่ช่วงวิกฤตปี สองพันหนึ่ง นาโอโตะที่ได้ทำหน้าที่ของผู้บัญชาการอย่างเต็มที่จู่ๆก็ได้รับแจ้งว่าถูกปลดออกจากตำแหน่งจนจะต้องหนีออกมาเหตุการณ์หลังจากนั้นในการนอนรักษาตัวที่ดูจะไม่มีอะไรเมื่อเขาตัดสินใจแค่จะออกมาด้านนอกจับนกกลับเข้ากรงเท่านั้นกลับโดนปีศาจยิงเข้าจนนาโอโตะได้จากไปความจริงที่พบในภายหลังกลับพบได้อีกว่าการที่นาโอโตะเสียชีวิตไปแบบนี้เกิดจากประวัติศาสตร์เดิมริวยะในปี สามพัน คือเจ้าของผู้ใช้ชุดไทม์ไฟเยอร์และจะต้องเสียชีวิตแต่ริวยะกลับเขียนเหตุการณ์ขึ้นมาใหม่ให้นาโอโตะเป็นคนใช้มันแทนจนสุดท้ายแล้วก็
ทำไมนายต้องตายด้วย ทำไม เจ้าต่อทำไม
ลอนเดอร์แฟมิลี่เราแชร์กรในโลกอนาคตปี สามพัน ที่ได้วางแผนหนีมาปี สองพัน ผ่านเครื่องเคลื่อนย้ายมิติเพื่อจะหลบหนีชีวิตที่มีแต่ตำรวจตามจับมาอาศัยอยู่ในยุคที่จะดูใช้ชีวิตง่ายกว่าเขาว่ามางั้นนะนะ
ลอนเดอร์แฟมิลี่เหรอ
น่าสนุกดีนะเราชื่อนี้แล้วกันลอนเดอร์แฟมิลี่ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
ในเรื่องตัวหลักมีใครโผล่มาบ้างไปจ้ะดอนโดนุเนโรหัวหน้ากลุ่มผู้ที่หวังจะสร้างอาณาจักรในโลกมนุษย์โดยมี plan ในหัวที่ยิ่งใหญ่มากทำให้จะต้องใช้เงินเยอะสุดๆการหาเงินของพี่แกนี่ทำได้หมดทั้งทำทุกอย่างที่ผิดกฎหมายสร้างสินค้าหลอกลวงขายกับผู้คนทำบริษัทกับเหล่าคนรวยที่เรียกได้ว่าเอาเปรียบหุ้นส่วนแบบสุดๆหรือแม้กระทั่งการขายเลือดตัวเองเพื่อไปทำวัคซีนรักษาโรคจากที่เหล่าปีศาจได้ก่อเรื่องเอาไว้ฮะพวกเดียวกันแท้ๆนะเพื่อนในการตุยของโดนุเนโรนั้นก็มาจากการที่จะหยุดเพื่อนรักที่ได้คลุ้มคลั่งไปแล้วแต่สุดท้ายเขากลับไม่กล้าจัดการจนได้จากไป
ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าข้าจะไม่กล้ายิงเจ้า
ลีล่าแม่สาวหน้ามนคนหน้าหวานผมสีบานเย็นหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มผู้ที่เป็นตัวหลักในการดำเนินการแผนที่จะอาศัยเครื่องเคลื่อนย้ายมิติไปปี สองพัน โดยการปลอมตัวเป็นผู้กองริวยะแฝงตัวเข้าไปจนภารกิจสำเร็จเมื่อมาอยู่ในยุคปี สองพัน ก็มักจะหาเงินด้วยวิธีการเข้าร้านแพงๆและชิ่งของออกมาแบบหน้าตาเฉยยังมีนิสัยที่ใช้เงินอู้ฟู่สร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอดเวลาแถมยังบอกในทีมว่าที่ยังคบเนี่ยก็เพราะเงินนะยะแต่ถึงยังไงเมื่อตอนที่เพื่อนจากไปจริงๆเธอก็ได้บอกไว้ว่า
โดรุเนโร
ถึงข้าจะชอบเงิน แต่ข้าก็ชอบเจ้าเหมือนกันนะ
เกียนนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่ในอดีตเขาคือมนุษย์ปกติที่ฉลาดสุดๆแต่ด้วยเหตุการณ์ที่ได้เข้าไปช่วยเหลือโดนุเนโรจากการหลบหนีและดันไปโดนทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสจนโดรุเนโรได้ออกค่าใช้จ่ายให้ทำการผ่าตัดดัดแปลงกลายเป็นหุ่นกระป๋องสีทองอย่างที่เห็นแต่ผลกระทบนั่นก็คือเกียนอาจจะมีสติที่ผิดเพี้ยนไปจึงจะต้องมีอุปกรณ์เอาไว้ควบคุมในยามจำเป็นที่เมื่อใส่เข้าไปจะทำให้เกียนสงบลง
ลูกโป่งสวยจังเลยครับ
ในทีมเขาคือตัวหลักในการสร้างเทคโนโลยีอุปกรณ์ไฮเทคที่จะใช้ต่อกรกับพวกไทม์เรนเจอร์และอาละวาดในเมืองแต่เมื่อนานวันเข้าเกียนกลับรู้สึกสะใจที่ได้อาละวาดจนไม่ฟังใครแม้แต่โดนูเนโรเพื่อนรักที่ทำให้เขารอดชีวิตสุดท้ายแล้วก็ได้หนีออกมาและสร้างความโกลาหลขั้นสุดด้วยหุ่นที่เขาสร้างเกือบจะได้เกิดหายนะครั้งใหญ่ในปี สองพันหนึ่ง แต่แล้วก็ถูกหยุดด้วยพวกไทม์เรนเจอร์ก่อนตุยยังนึกถึงเพื่อนอีกนะนั่น นักโทษลอนเดอร์เหล่าอาชญากรที่ได้ก่อคดีเอาไว้ในปี สามพัน และโดนจับกุมแช่แข็งเป็นการลงโทษเมื่อมาในยุคนี้เหล่าปีศาจจึงถูกละลายออกมาเพื่อใช้อาละวาดไอตอนโดนจับอีกรอบก็โดนแช่แข็งอีกนั่นแหละและจังดรอยเซนิตเหล่าลูกน้องที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกระสุนปืนโดยการโปรยลงพื้นให้กระจายตัวออกจนกลายร่างขึ้นมาเป็นกีกี้ผู้จัดการไทม์ไฟเยอร์เลยนะครับเนี่ยถึงจะมายุคนี้พวกพี่ก็หนีไม่พ้นพวกไทม์เรนเจอร์เด้อจ้าหุ่นยนต์ยักษ์หุ่นรวมร่างของเครื่องจักรที่ถูกส่งมาจากศูนย์บัญชาการใหญ่ในปี สามพัน เพื่อเข้ารับมือกับเหล่าปีศาจในเรื่องมีร่างไหนออกมาโชว์ตัวเด่นๆกันบ้างไปเว้ยไทม์โรโบเบต้าหุ่นแปลงร่างที่ใช้เบต้าฟอร์เมชั่นรวมร่างไทม์เจ็ตทั้งห้าเข้าไว้ด้วยกันหุ่นยนต์สีน้ำเงินร่างที่มีความคล่องแคล่วขั้นสูงแต่พลังการโจมตีค่อนข้างต่ำเหมาะสำหรับการใช้จับกลุ่มไทม์โรโบอัลฟาหุ่นแปลงร่างที่ใช้อัลฟาฟอร์เมชั่นที่รวมไทม์เจ็ตทั้งห้าเข้าไว้ด้วยกันในอีกรูปแบบหุ่นยนต์พื้นฐานสำหรับการต่อสู้ภาคพื้นดินสามารถใช้ในลักษณะที่สมดุลโดยเน้นด้านพลังงานทั้งการรุกและการป้องกันเน้นการโจมตีในระยะประชิดเป็นหลัก
เรดริซาร์
ไทม์เจ็ตแกมมายานขนาดยักษ์ที่เกิดจากการรวมร่างของไทม์เจ็ตทั้งห้าเหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะไกลและใช้ในการต่อสู้กลางอากาศใหญ่เฟอร์ไทม์ชาโดหุ่นยนต์ระบบต่อสู้อัตโนมัติในร่างปกติจะเป็นยานสีดำขนาดยักษ์ที่เมื่อกลายเป็นหุ่นจะมีลักษณะเป็นร่างถือดาบที่ต่อสู้ได้อย่างพริ้วไหวหรือจะให้วิ่งไต่ตึกก็ย่อมได้และยังสามารถรวมร่างกับหุ่นตัวอื่นได้กลายเป็นไทม์โรโบชาโดเบต้าหุ่นที่รวมกันระหว่างไทม์โรโบเบต้าและไทม์ชาโดร่างที่เพิ่มความสามารถด้านการต่อสู้ให้มากขึ้นใช้ได้ทั้งในการรุกและการป้องกัน
เลเซอร์แคนนอน
ไทม์โรโบชาโดอัลฟาหุ่นที่รวมกันระหว่างไทม์โรโบอัลฟาและไทม์ชาโดที่เพิ่มความสามารถในการจับกลุ่มและแช่แข็งร่างนี้ใช้กันแบบครบๆไปเลยจ้า
ริตันสแลด
วีเร็กเครื่องจักรมีชีวิตขนาดยักษ์ประเภททีเร็กที่หลุดมาในปี สองพัน จากความผิดพลาดของเครื่องเคลื่อนย้ายมิติ ลักษณะเป็นหุ่นไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ที่มีอาวุธติดอยู่รอบตัวและยังสามารถกลายร่างเป็นวีเร็กโรโบร่างหุ่นที่มีอาวุธครบมือที่จะรับท่าไหนดีครับ
นักรีสอร์ท
ไรดิ้งทำโรโบหุ่นที่ทำโรโบจะขึ้นไปเหยียบบนวีเร็กเพื่อต่อสู้เท่านั้นเลยโพรไวดัสหุ่นยักษ์สีเหลืองในปี สามพัน ที่เมื่อได้รับคำสั่งเรียกจะทำหน้าที่ตบส่งผ่านเครื่องเคลื่อนย้ายมิติส่งตัวเองมาปี สองพัน ก็ยังได้ไม่มีพี่แกหุ่นส่งไม่ถึงเลยนะไรเมยานยนต์ป้องกันเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทอาซามิกรุ๊ปเพื่อรับมือกับพวกปีศาจพี่อยากจะโชว์ของสักประเดี๋ยวแต่มาแป๊บเดียวก็พังซะละโธ่และแถมสุดท้ายทักหุ่นยนต์แนวรูปทรงนกฮูกสีฟ้าที่ทำหน้าที่คอยสืบค้นข้อมูลของเหล่าปีศาจนักโทษที่อาละวาดรวมถึงหาข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพวกไทม์เรนเจอร์และคอยประสานติดต่อกับหอบังคับการเพื่อส่งหุ่นมาไว้ใช้ต่อสู้ไม่มีพี่นี่ลำบากนะครับน้อนๆจบกันไปแล้วสำหรับไทม์เรนเจอร์ไว้เจอกันเรื่องหน้าอยากมีรถแรงไว้ซิ่งอย่าลืมอัปเกรด engine กันนะฮะฟิว